ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริง อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วิเขานะ จุ๊บจุ๊บ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 122 หากข้าให้เจ้าแต่งงานกับแม่นางตางหยาน เจ้าจะไม่ยอมงั้นหรือ แม่นางตางหยาน หญิงงามหมายเลข 1 ของเมืองนี้นี่นา เอ๋ หรือว่าพวกเขาจะมีอะไรที่ข้ายังไม่รู้ ตางหยาน ผีเสื้อตัวนี้ สวยไหมจ๊ะ ไม่เอาอะ เอ๋ ทำไมข้ารู้สึกไม่ดีอย่างนี้ล่ะ ข้ารักนางด้วยใจบริสุทธิ์ วันนี้ข้าได้นางเป็นฮูหยินแล้ว ข้าก็ไม่อยากได้ใครอีก พี่อันติ้ง ในสายตาของท่าน ข้าสู้หญิงสาวชาวบ้านไม่ได้เลยหรือไงฮะ เอาเถอะ เอาเถอะ ข้าขอเวลาคิดนิดหน่อยก่อนนะ แล้วค่อยว่ากันใหม่ ขอตัวลาพ่ะย่ะค่ะ ท่านกับแม่นางตางหยานเนี่ย เป็นอะไรกันมาก่อนงั้นเหรอ <laughs> เจ้าจะอยากรู้เรื่องของข้าไปทำไมกัน ฮะ สนใจข้านั่นเหรอ ข้า ก็จริง ทำไมข้าต้องอยากรู้เรื่องของเขาด้วยนะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกับข้าซะหน่อย รอเจ้าเป็นฮูหยินจริงๆ ของข้าก่อนแล้วกัน แล้วข้าจะบอก รอเจ้าเป็นฮูหยินจริงๆ ของข้าก่อนแล้วกัน แล้วข้าจะบอก รอเจ้าเป็นฮูหยินจริงๆ ของข้าก่อนแล้วกัน แล้วข้าจะบอก เอ๋ เมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงกันนะ คิวปิดมาแล้วจ้า ทำไมต้องรอข้าเป็นฮูหยินของเขาด้วย นี่เขาเล่นละครยังไม่จบหรือไงฮะ ข้าจะเป็นฮูหยินของเขาได้ยังไงกัน หรือว่า ไม่หรอก ไม่หรอก ข้าไม่มีทางเป็นฮูหยินของเขาได้หรอก เฮ้ย ยิงพลาด ข้าไม่อยากรู้แล้วเฟย ทำไมต้องมาพูดให้ข้าอยากรู้ด้วยล่ะ <laughs> ประจำเดือนเจ้าไม่มาหรือไงอะ ข้าไม่อยากรู้แล้ว อุ๊ย อุ๊ย เขาอุตส่าห์มาทำให้รักกัน ทำไมต้องด่าเขาด้วยอะ ตำหนักขององค์ชายอันติ้ง แม่นางตางหยานเป็นถึงลูกสาวตระกูลสูงส่ง ทำไมท่านถึงปฏิเสธนางล่ะขอรับ ฮ่องเต้ต้องการให้ข้าลดอำนาจของตระกูลนั้น แล้วจะให้ข้าแต่งงานกับนางไงล่ะ เขาก็แค่ต้องการทดสอบข้า ไม่เกิน3 วันหรอกฮ่องเต้ต้องจัดงานพิเศษสมรสให้ข้าแน่ หาคนปล่อยข่าวเรื่องข้าเอาผู้หญิงกลับวังซะ เพราะอะไรอ่ะ ฮ่องเต้คิดว่าการแต่งงานกับชนชั้นสูงจะทำให้อำนาจมั่นคง แต่เขาอาจลืมว่าประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อ๋อ ข้าพอเข้าใจแล้ว เออ แก ได้ยินมาว่าองค์ชายอันติ้งน่ะกลับวังมาแล้วนะ แต่เสียดายคงไม่มีการแต่งงานกับแม่นางตางหยาแล้วล่ะ เอ้ย ทำไมล่ะ ก็องค์ชายอันติ้งน่ะ เขาพาแม่นางอันเป็นที่รักกลับมาด้วยนะสิ ได้ข่าวว่าเขาไปเจอกันตอนบาดเจ็บน่ะ องค์ชายอันติ้งนี่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ คนอื่นเขาต้องแต่งงานกับชนชั้นสูง แต่องค์ชายอันติ้งเนี่ยกล้าปฏิเสธการแต่งงานกับแม่นางตางหยาน เพื่อแม่หญิงคนนั้นเชียวนะ โห องค์ชายอันติ้งรักฮูหยินจริงๆ แต่เพียงผู้เดียวเหรอเนี่ย ว้าว องค์ชายอันติ้งท่านแมนมาก เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทุกคนต่างเข้าใจผิดกันหมดแล้วนะยะ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 123 พระราชวัง คุณชายเฉินชิว ฝ่าบาทมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เฉินชิว ทหารองครักษ์ของฮ่องเต้ นี่เป็นประวัติของแม่นางผู้นั้นหรอกเหรอ พะยะค่ะ ฮั่น ถึงแม้เอกสารพวกนี้จะถูกปลอมแปลงขึ้นมา แต่ข้าไม่ให้ใครทำอะไรเจ้าเด็ดขาด <laughs> เฉินชิว เจ้าเป็นทหารองครักษ์มากี่ปีละ ข้าเข้ามาที่นี่ตอนอายุ3 ขวบ ตอนนี้ก็ผ่านมา15 ปีแล้วพะยะค่ะ แสดงว่าเจ้าอายุ18แล้วเหรอเนี่ย เสนาบดีเคยพูดเรื่องการแต่งงานของเจ้าไหม ไม่เคยพะยะค่ะ ตระกูลเฉินจงรักภักดีต่อข้ามาตลอด รวมไปถึงเรื่องแต่งงานของเจ้า เจ้าชอบพอแม่นางผู้ใดอยู่หรือไม่ ข้าจะติดต่อให้เจ้าเอง ขอพระทัยพะยะค่ะ เจ้าไปสืบหามาว่า ตอนนี้ใครเป็นผู้ให้การสนับสนุนองค์ชายสองพะยะค่ะ ตำหนักองค์ชายอันติ้ง <sighs> ตอนนี้ละครพวกนี้ก็จบลงสักที แต่งเป็นหญิงนี่มันลำบากจริงแฮะ นี่ยังไม่หมดวันอีกเหรอเนี่ย เจอแล้วนายหญิงอยู่บนนั้นน่ะ นายหญิงลงมาเถอะเจ้าค่ะ ไปอาบน้ำกันเถอะเจ้าค่ะ ข้าน้อยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เจ้าค่ะ เอ้ย ข้าอยากนอนดูพระจันทร์ดีๆ ทำไมต้องมาอาบน้ำด้วย อาบน้ำก่อน ไม่อาบน้ำก่อนนอนไม่ได้หรือไงฮะ แต่องค์ชายใกล้จะกลับมาแล้วนะเจ้าค่ะ และยังไง เกี่ยวอะไรกับข้าด้วยฟะ เหนื่อยจังเลย ทำไมนายหญิงดื้อแบบนี้ ผัวกำลังจะกลับมาทั้งที ควรจะแต่งตัวชุดหอมๆไปรอรับสิ ไม่ได้ พวกเราต้องให้นายหญิงแต่งตัวสวยที่สุด องค์ชายจะได้รักนาง ใช่ พวกเราสู้ๆ นี่พวกเจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ เออ ปล่อยข้านะเฟย ข้าไม่อยากอาบน้ำ ปล่อย นายหญิง เข้าไปเถอะเจ้าค่ะ ข้าน้อยจะช่วยเอง นายหญิง หอมๆเลยนะเจ้าค่ะ องค์ชายใกล้ถึงแล้ว พวกเจ้าไม่ต้องเข้ามา ถ้าพวกเจ้าเข้ามา ข้าจะไม่อาบน้ำ คอยดูเถอะ เฮ้ย นายหญิงไม่ชอบพวกเราเหรอเนี่ย ข้าน้อยทำอะไรผิด ข้าน้อยทำอะไรไม่พอใจเหรอคะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คือเสื้อผ้าที่พวกนางเตรียมไว้เหรอ มันเหมือนชุดนอนไม่ได้นอนนี่หว่า บ้าไปแล้วหรือไง ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 124 นายหญิง องค์ชายต้องชอบมากแน่ๆเลยเจ้าค่ะ ใส่ชุดนี้นายหญิงต้องสวยเซ็กซี่มากเลยนะเจ้าค่ะ ใส่เถอะเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าน้อยใส่ให้ ไม่ ให้ตายยังไงข้าก็ไม่ใส่เฟย องค์ชายกลับมาแล้วล่ะ อยู่หน้าประตูแคว้น เห เออ องค์ชาย นายหญิงรอท่านอยู่เลยนะเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ วันนี้นายหญิงพูดถึงองค์ชายทั้งวันเลยนะเจ้าค่ะ เอ้ย ข้าไม่ได้พูดนะเฟย นายหญิงรอท่านมาเข้านอนอยู่นะเจ้าค่ะ งั้นเหรอ รอข้าอยู่งั้นเหรอจ๊ะ เปล่านะเฟย ข้าไม่ได้รอ เออ ไปกันเถอะฮูหยิน เดี๋ยวข้าพาเข้านอนนะ เฮ้ย ท่านปล่อยข้าอย่างนี้นะเฟย อ้า ปัง นี่ท่านจะทำอะไรน่ะ พวกเราเล่นละครตบตาเขากันอยู่นะ พวกเขากำลังดักฟังเราอยู่นะ เอ๊ะ มีคนจะมาแอบฟังเรางั้นเหรอ ใช่ ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้ เจ้าต้องโดนลงโทษแน่ๆ โดนลงโทษ ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย เร็วสิ เขารอฟังอยู่ ถ้าจะเล่นละครก็ต้องให้มันสมจริงหน่อย เข้าใจไหมคุณหญิง เออ ทำอย่างกับว่าไม่เคยนอนด้วยกันมาก่อนอย่างนี้เป็นอะไรไปเนี่ย ผู้เขียน มันไม่เหมือนกันสักหน่อย แต่นั้นเขายังไม่ฟื้นความทรงจำ แต่ตอนนี้ แล้วรู้ได้ไง ว่าเขายังไม่ฟื้นความทรงจำน่ะ ผู้เขียน เออเนาะ <laughs> ทำอะไรน่ะ ข้าชอบนอนริมจ้ะ มันนี่ ไม่ เอ๊ะ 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 เริ่มแล้วสินะ ข้าเล่นละครเฉยๆ จะตื่นเต้นทำไมกันเนี่ย คืนนี้เขาต้องกอดข้าทั้งคืนแบบนี้เลยเหรอ ไม่อยากเล่นแล้ว ขอคืนคำได้ไหม
ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 125
ไม่อยากเล่นแล้ว ขอคืนคำได้ไหม เป็นอะไรไปน่ะ <laughs> โอ้ อ้า ทำไมองค์ชายทั้งซาดิสอย่างนี้เนี่ย อ้า จะทำอะไรนะ ก็ทำให้เจ้าร้องไง ข้างนอกจะได้ได้ยิน เขากำลังฟังพวกเราอยู่นะ ร้องอีกให้ดูทีสิ
เหงา
<laughs> ข้าตื่นเต้นจนคิดอะไรไม่ออกแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวข้าให้ปลาทูกินนะ
นี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ย น่าอายชะมัดเลย ห้ามหัวเราะนะ <laughs> บอกว่าห้ามหัวเราะยังไงเล่า
พอแล้ว พอแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะ
นี่แน่ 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 อี ทำไมร้อนแรงขนาดนี้นะ
หลับได้สักที เจ้าแมวน้อยนอนเถอะนะ วันรุ่งขึ้น เมื่อคืนท่านทำอะไรลงไปปวดหัวไปหมดแล้ว นายหญิง เมื่อคืนหนักไปหน่อยหรือเจ้าคะ ยังไม่ได้นอนสินะเจ้าคะ หนักอะไรของเจ้า พูดซะน่าอายเชียว ไม่สบายงั้นเหรอ เมื่อวานเขายังวิ่งไล่กับข้าอยู่เลย ทำไมวันนี้เขาไม่เห็นปวดหัวเหมือนข้ากันฮะเนี่ย พรุ่งนี้จะมีงานวันเกิดของแม่นางครั้ง เจ้าต้องไปกับข้า ไปกับท่านนั้นเหรอ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 126 ไปกับท่านนั้นเหรอ ตั้งแต่ข้าพบมาข้ายังไม่เคยไปงานแบบนี้เลยอะ งานนี้มีแต่เหล่าขุนนางที่จ้องจะกินเลือดกินเนื้อกันสินะ หนึ่งตบหู เพี้ยอีนางตัวดี สองถูกข่มขืน ฮ่องเต้ ฟังคำอธิบายของข้าก่อนนะพะยะค่ะ สาม เตะจนตาย ตายแล้ว เฮ้ย ถ้าไปแบบนี้แล้วก็ ข้าคงรับไม่ได้นะ ต้องมีคนเกลียดข้าเยอะแน่ พวกเขาต้องหาทางจัดการกับข้า แต่ยังไงคนอย่างข้าต้องสู้สิเว้ย จะมาอ่อนแออะไรอีก อันดับต่อไป เชิญแม่นางโม่ซวงฮั่น <laughs> หนีไม่พ้นแล้วล่ะ ต้องสู้ต่อไปดูสิว่า พวกผู้หญิงนั่นจะเกลียดข้าขนาดไหนกัน แม่นางโม่ซวงฮั่น แคว้นอันติ้งส่งเข้าประกวด ทาดาดาดา นายหญิงเจ้าคะ <laughs> โม่เซียวเจียส่งรายชื่อแขกที่จะมาร่วมงานแล้วเจ้าค่ะ เอ๋ ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะเนี่ย นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ทำไมต้องเอาชื่อข้าไว้ด้วยนะ เพราะว่าฮ่องเต้ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องการอภิเษกสมรสของนายหญิงเลยอยู่ในรายชื่อนี้นะเจ้าค่ะ ทำไมข้ารู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่ยุติธรรม ขอเสียใจสัก 5 นาทีนะ ข้าไม่รู้จักใครในนี้เลย ฐานะก็ต่ำต้อย ถึงข้าไปคงไม่มีใครสนใจหรอก องค์หญิงตางหยาน ข้าต้องโดนผู้หญิงพวกนั้นฆ่าตายใช่ไหมเนี่ย นายหญิงไม่ต้องกังวล เรื่องนี้องค์ชายเตรียมไว้ให้แล้วเจ้าค่ะ เข้ามา องค์ชายเตรียมของพวกนี้ไว้ให้ท่าน รับประกันว่านายหญิงงามไม่แพ้องค์หญิงพวกนั้นแน่นอนเจ้าค่ะ ชุดนี้องค์ชายเลือกให้เลยนะเจ้าค่ะ เลือกให้ข้างั้นเหรอ <laughs> สีหวานขนาดนี้ไม่เหมือนกับหน้าตาข้าสักนิด วันรุ่งขึ้น องค์ชาย ของขวัญและรถม้าเตรียมเสร็จแล้วขอรับ นายหญิงและนายหญิงกำลังจะมาแล้วเจ้าค่ะ เออนายหญิงงั้นเหรอ ว้าวนายหญิง เออ ปึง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 แคว้นคางหวาง องค์ชายหลี่มาแล้ว องค์ชายหลี่มาแล้ว องค์ชายเจ้าก็มาแล้วเฟยเชิญนะองค์ชายเช่นกันเช่นกันโอ้โห นั่นมันรถม้าขององค์ชายแอนติ้งนี่นะ ว้าวองค์ชายได้ยินนะว่า วันนี้พาสาวบ้านป่ามาด้วยล่ะ สาวชาวบ้านจะไปรู้เรื่องขุนนางอะไรแล้ว สงสัยทำให้องค์ชายขายขี้หน้าเป็นแน่ ฮูหยิน สวยสวยสวยอธิบายคำอื่นไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากคำว่าสวย อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย